เอ่อ
ฉันจำได้
เราต้องทำเมนูเหมือนคนแรกอะอะไร
อะโวคาโด2ธรรมดา1น้ำเปล่า1
ถ้าสมมติว่ามีคนมาซื้อของของเราเหมือนกันเนี่ยเราจะต้องเสิร์ฟให้เหมือนกับเมนูแรกที่เขามาสั่งไปนะคะอาโวคาโด2ใช่ไหม
เออแซลมอนอะโวคาโด 2น้ำเปล่า
ใช่
แล้วแกจำได้ไงอะ
1 เออเชื่อฉันดิ ความจำฉันดีเป็นเลิศไอ้ซัมมาเซ่ จำไหม
แล้ว
ดูแล้วจำมาใช่
แกไปคุยกับเขาดิเดี๋ยวเขาโกรธ ข้าวแซลมอนอาโวคาโดใช่ไหม
อะโวคาโด
ให้โดโซ
อาโวคาโดมา
โอจิจิสมา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้แซลม
โออิชิเดสกา
ข้าวแซลมอนอาโวคาโด
อนธรรมดา
ใช่น้ำเปล่า 1
2นะน้ำเปล่า1เสร็จแล้วดิ มีอีกเหรอ
นี่นี่
น้ำเปล่าอะให้ยังน่าเห็นไหม
นี่ไงยิ้มแล้วยิ้มเลยยิ้มเลย
ยิ้มเลยยิ้มเลยเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมลูกค้ายิ้มอย่างเงี้ย
น่ารักเชียว
น่ากลัวมากอะ
ว้าย
ว้ายอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
หมูมาปะเนี่ยหมูมาปะเนี่ยเอาดีๆหมูหรือไฟ
ไม่มีหมูแต่ว่าหลังบ้านเราต้องเปิดไฟอีกแล้วนะ
ไปงั้นแกไป
ไปๆๆๆ
ขึ้นแท็กซี่ไปด้วยหรูอ่ะ
ใช่แน่นอนนะเราทำงานด้วยแท็กซี่ไม่มีรถส่วนตัวฮะ
พี่กิต ให้ปางจ่ายนะโอเคเปล่า
โอ้ย
ได้
ได้ยิน โอ้มาแล้วมาแล้วเหมือนร้านพิซซ่าเลยอ่ะฉันจำได้ดี
คือที่1โอ้โฮเนี่ยน่ะเหรอร้านซูชิอะโอ้โ
รับโทรศัพท์ก่อนไหม
นี่โทรศัพท์ฮัลโหล
ฮ
ว้าว
ค่ะ
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่งานกะดึกวันแรกของพวกเธอนะหวังว่าเธอจะชอบที่นี่กันล่ะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยฉันจะบอกวิธีการให้นะเธอต้องดูที่ไวต์บอร์ดว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องการกินอะไรในวันนี้
ครับไปพี่ไม้
ตอนนี้เนี่ยเธอดูออเดอร์ที่เขาสั่งนะเห็นไหมมีซูชิซึ่งเขาจะใช้เป็นข้าวและแซลมอนเพราะฉะนั้นเธอเริ่มขั้นตอนได้เลย
โอเค
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเอาข้าวมาใส่หม้อก่อน
เราข้าวอยู่ไหนอ่ะหนูไม่เห็นเลย
อ๋อมันก็ใส่หม้อแล้วนี่ นี่ฉันได้แล้วฉันหยิบมาแล้ว
ข้าวอยู่นี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วก็วางตรงนี้ไอ้ปางเอาข้าววางบนสาหร่ายนี่
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วต่อไปเนี่ยก็จะต้องเอาแซลมอนมาแล้วก็เอามาวางไว้บนสาหร่ายอีกขั้นหนึ่ง
แซลมอน
โอ้โห
นี่แซลมอน
แซลมอนเป็นโลเลยอะ
double แซลมอน
เฮ้ยมันใหญ่เกินไปเปล่าแต่ฉันหั่นเอง
ให้เยอะให้เยอะให้เยอะไง
หลังจากนั้นเนี่ยพวกเธอก็จะต้องห่อโรลซูชิ อืมได้ค่ะหัวหน้าฮึบ
ยั่วๆโอ้โห ใหญ่เบิ้มอะ
นั่นแหละเก่งมากหลังจากนั้นเนี่ยเอาซูชิไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้เลย
ไม่ต้องห่อ อุ้ยกินแล้วหึ่งเลย
โอเคเรียบร้อยเป็นไงพี่ไม้อร่อยเปล่า อร่อยดี
เอาน้ำด้วย
เอาอะไรอ่ะ
โอเคเอาน้ำด้วยเหรอโอ้โฮ
นี่ไงเนี่ยออเดอร์มีน้ำด้วย
อาก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวแจงเติมข้าวให้
อยู่นี่อยู่นี่น้ำอยู่นี่ น้ำอยู่นี่เติมส่ง
มัน ต้องใส่ข้าวด้วยอะสิพี่กิต
ฉันขอใส่บ้างไม่งั้น
ต้มข้าวก่อน
quest ฉันไม่หมด ขอร้องละ
เออเอาดิ
ฉันวางไว้นี่แล้วกัน
โอเคเรียบร้อยพี่ไม้ไปแล้ว
โอเค first ซูชิของเราทำได้ดีนะ
เออก่อนที่เราจะเริ่มงานเนี่ยฉันจะบอกว่ามันมีกฎอย่างหนึ่งอะนะอย่าปฏิเสธหรือว่าอย่าจะทำเพิกเฉยกับมันเด็ดขาด
เอา
กฎของวันแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีไฟดับเธอจะต้องออกไปเปิดไฟโอเคไหมมันก็คงไม่ได้ยากอะไรเท่าไรหรอก
โอเค
การ restart ไฟเนี่ยก็ไป restart ได้ที่ข้างหลังร้านเหมือนเดิมเลยนะ
ยังไงอะมันไม่ออกได้เลย ลุงเอ้ยผู้จัดการ
บ๊ายบาย
เขาบอกว่าให้เรา
อุ๊ย
เฮ้ยลูกค้ามาแล้ว
เอาน้ำให้หรืออะไรสักอย่างนี้จำไม่ได้นะฟังไม่ทัน มันจะรอดใช่ไหมร้านเราจะรอดใช่ไหม
เอาอะไรนะลูกค้าอะไรวันนี้
มันรอดแหละตอนนี้ลูกค้าต้องการเป็นข้าวแซลมอนแล้วก็อาโวคาโดค่ะ
นี่ไงอานี่ข้าว
อ๋อ
3อันเลย
พี่ทำแต่ข้าวแซลมอนอย่างเดียวเลยไม่มีอะโวคา
แซลมอนนี่
เดี๋ยวเอา
โดเลย
ฉันกำลังจะใส่
น้ำเสิร์ฟก่อนแล้วกันเอาน้ำไปลูกค้าอะ
เสิร์ฟไปก่อนเดี๋ยวฉันหยิบอะโวคาโดก่อนโอ้ยอะโวคาโดหยิบยากจัง
เรียบร้อย
อ๋อพี่หยิบให้แล้วพี่ใส่ให้แล้ว
พี่กิตนะพี่กิต
มาๆๆๆ
เอาไป
โอ้โฮพี่กิตมันตกหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะเราเป็นอาหารพื้นบ้านโว้
อ้าวไม่ถึงเหรอ
เอออาหารพื้นบ้านเราพี่ไม้กินได้อยู่แล้วเพราะว่าแจงรู้ว่าพี่ไม้ชอบกินของสกปรก
เอ้ย
<chuckles>
<laughs> เอาล่ะมันคือการแบบเพิ่มรสชาติไง
อ่ะ
ยังข้าวเพื่อน
นี่ข้าวเราต้มแล้วนี่
เออเพิ่ม
เพื่อนเอาข้าวอีก
อาเรียบร้อย
นี่
เหลืออะไรอีกอะ
เคๆๆเอาไปใส่เลยอุ๊ยไอ้ปางเหยียบข้าวแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกน่า
อิ อุ๊ย
ใครอะ
อะไรอะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องการอะไรคะวันเนี้ยฉันอยากได้ซูชิอะเอาเป็นข้าวแซลมอนแล้วก็อาโวคาโดแล้วกัน
เดี๋ยวสับให้ดูสับให้
โอเค 3อย่างแล้วพี่กิตทำมาแต่ละอย่างคือลูกค้าไม่เอาเลยเนี่ย
โอ้โห ทำไมเขาไม่ชอบ
จริง
ปางอยู่นี่อะโวคาโดอยู่นี่
นี่ไงหนูมาสับให้เพิ่มเนี่ย
อ๋อโอเค
ต้มข้าวยังต้มข้าว
ข้าวเรียบร้อย
โอเค
แซลมอนโอ้ยเราวุ่นวายมากเลยอะเป็นครัวที่วุ่นวายมากเลยครับเชฟ
ใส่ข้าวเข้าไปอีก มาก วุ่นวายมาก นี่อาโวคาโดอย่าลืมนะไป
นี่
อ่ะเรียบร้อย
คุณลูกค้า
ห่อ
แล้วปางผสม
รอแป๊บหนึ่งนะคะขอโทษด้วยความชักช้าด้วยนะคะ
อะไรอย่ามาพูดแบบนี้นะ ฉันตั้งใจอย่างเต็มที่กินค่ะ
ไปๆๆเสิร์ฟให้เขา ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่วางแซลมอนกับข้าวไว้ก่อน
เอาจริงๆนะเราอะมัวแต่คุยกันเราก็เลยไม่ได้ฟังกฎของอุ๊ย
อุ้ย
ไฟดับ
อุ้ยอุ้ยไฟดับออกไปนอกไปไปเร็ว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 
ไปไม่ต้องรีบหรอกพี่กิตมันแค่ไฟดับเฮ้ย
กลัวไง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาแย่งกันเปิดอย่าแย่งกันเปิดแย่งกันเปิด
What is
โอ้ฝนตกด้วย
อ๋อนี่ไง
this Super Jump
ฮะ
มาๆๆเดี๋ยวแก้ไฟให้
Scare อ๋อโอเค
ฮึบ
โอเค
การแก้ไฟไม่ยากหรอกเพราะว่าฉันเป็นช่างไฟเก่า
โอ้ย
โอเค
ติดแล้ว
ไปเข้าบ้านเข้าร้านกัน
เรียบร้อย Yeah อะไร
อุ้ย อุ้ย ผีเขายาวเอาจุ๊บแจงมา
พี่แจง แกเป็นใครนี่
ฮะ ฉันเปล่านะ
Doppelganger
อ๋ออันนี้แฝดฉันอันนี้ชื่อว่าจุบุ
อ๋อแฝดเหรอ
ฉันชื่อจุ๊บแจงหวัดดีจุบุวันนี้อยากกินอะไรอะเออวันนี้อยากกินซูชิแซลมอนอะโวคาโดสัก3อันแล้วก็น้ำขวดหนึ่งอะได้เปล่า
จุ๊บบุนะ ปังห่อ
ได้
เออได้ดิรอแป๊บหนึ่งนะ
ปังห่อ
พี่แจงเสิร์ฟ
เดี๋ยวปางห่อให้ โอเคมาจุบุเอาไป1ชิ้น เมื่อกี้เนี่ย
พี่แจงเสิร์ฟ
จุบุเธอมากับใครหรือเปล่าอะ ฉันไม่ได้มากับใครนะฉันก็มาคนเดียวนี่ทำไมเห็นฉันเป็นคนอื่นเหรอ เออไม่รู้อะ ปางเห็นคนอื่นอยู่ไหมอะหรือฉันเห็น
คิดเองคิดเอง
ฉันตาฝาดแป๊บหนึ่งฉันล้างตาแป๊บ
ฮะ
แจงเสิร์ฟ
อาจจะคิดไปเองก็ได้นะ มา
กิน
เหลือน้ำอ่ะ
หมดยัง
เอาน้ำให้ลูกค้าสิคุณผู้หญิงเอานี่เอากิน
น้ำโอเคๆ ขอบคุณค่ะจุบุ
โอเค อุ้ย
สวัสดีค่ะรอบนี้เอาซูชิข้าวแล้วก็อาโวคาโดค่ะแล้วก็น้ำ3ขวด
โอเค
ช่วยกันหยิบช่วยกันหยิบ
โอเคปัง
คนนี้คุณหิวน้ำเหรอคะเนี่ย
ม้วน
มา
ฉันหิวน้ำมากเลยอะพอดีเดินมาไกลมากเลยอะดิ เดินมาจากไหนเหรอคะเออตรงสุสานน่ะ
อุ้ยทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮะ
เริ่มทำอะไรตรงนั้นนะ
เออฉัน
น้ำอีก 2 ขวด
ไปงานศพน่ะค่ะงานศพของเพื่อนน่ะ
อ๋อ ได้สิสาวน้อย กินน้ำไป
ปังเสิร์ฟเลยคนเนี้ยน่ากลัวอะเขาไม่มีหัวด้วยอะแกเห็นเปล่า
โอ้ย คืนที่ 2แล้วทุกคนวันเวลามันผ่านไปเร็ว
คืนที่ 2 ไอ้ปางอ่านดีๆนะรอบเนี้ย
โอเคโอเคฉันตั้งใจละ
ฮัลโหลหัวหน้า อ๋อพวกเธอกลับมาทำงานแล้วนี่เก่งมากเลยนะเนี่ยฉันนึกว่าเธอจะลาออกไปเสียแล้วอะเอาล่ะแล้วซูชิของฉันตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะฉันบอกเลยนะว่างานของวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรยากเพราะว่าเราเพิ่มแตงกวาที่เป็นผักสดมาให้เธอเอาไปใส่ในซูชิอีกรอบหนึ่งแล้วด้วย
เจ๋ง
เออหัวหน้าทำไมหัวหน้าบอกกฎแปลกๆมาอีกแล้วว่าอย่าเพิ่งเสิร์ฟนะเ
ไม่ใช่อะไรนะ พูด
เออ
หมือนกับว่า
กันเร็วเหลือเกิน
ใช่เร็วมากเอาจริงๆเปล่าคือแบบฉันพยายามอ่านอยู่เหมือนกับเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคืนที่2อะมันมีแบบเสียงอะไรบางอย่างอยู่อะ
เขาบอกว่ามัน คืนที่2เนี่ยมันจะมีหมู มาแล้วถ้ามันทำเสียงแบบเสียงแปลกๆเราวิ่งใส่เราเนี่ยให้เราไปอยู่ใน property อาจจะหนีมั้งเอาหนีแล้วกันอะคิดว่าหนี แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี
<chuckles> โอเค
อะไร
สาว2คนเข้ามา คนแรกเขาจะสั่งคนที่ 2เขาไม่พูด
เราทำตามคนแรก
เออ
โอเค
ใครมา ฉันห่อ ฮาโดโซ
แล้วคือขอโทษนะคะทุกคนมันยากตรงที่ว่าแบบมันมีให้อ่านก็จริงแต่บางทีแบบว่า มันสำเนียงเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไรเนาะมันก็อาจจะฟังยากนิดหน่อย
อืม
อาริซาบะเซ
มาห่อเลยมา ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
เติมข้าวก่อน
อีกอันหนึ่ง water ค่ะเอาน้ำก่อนนะ
ไฮโดโซริกาโตโกไซมัส เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอันนี้คนปกติไอ้ปาง
เฮ้ย อ๋อไฮซาบะเซ
ฮัลโหล
สวัสดีค่
กุชิสบ
โอ้โห
ะ คนนี้เอาซูชิซูชิปกติ2อันแล้วก็ซูชิที่ใส่แตงกวาอันหนึ่ง
าส โอ้ย
มีแตงกวาแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวทำให้นะคะคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะ
โดโซ
ฮึบ
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
โอ้โฮน่ากินมาก ซูชิแตงกวา1อันค่ะเอาไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ แล้วก็
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ข้าวกับซูชิเฉยๆเอ้ยข้าวกับแซลมอนเฉย
ข้าวซูชิ โอเคได้ค่ะคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ
พี่จิตจำข้าวแซลมอนกันไว้ก่อนดีกว่า
แซลมอน 1 ชิ้น เออลูกชายชอบสั่งนะข้าวแซลมอนเนี่ย
เอ้ยดิ
ๆมันคือเขาเรียกพื้นฐานไง
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะคุณลูกค้า เอาอุ๊ย
อุ้ย
ใครอะ
คนนี้เอาเป็น
ปลาเดือบ
ซูชินะคะใส่ทุกอย่างอันหนึ่งแล้วก็ใส่แค่แซลมอนแตงกวา1แล้วก็ข้าวแซลมอน1
ทุกอย่างหนึ่ง
อันนี้ข้าวแซลมอนแตงกวา เฮ้ยดูโซ
โอเค
อาริกาโต
ขอบคุณค่ะ
แกพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย
อาริกาโต อาริกาแตง
เพราะว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นกัน
ทุกอย่างหนึ่ง
อันนี้ใส่ทุกอันใส่ทุกอัน โอเคทุกอย่าง 1
ทุกอย่างหนึ่งทุกอย่างหนึ่ง
แกงห่อ ฮึบ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ อันที่ 2 นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือข้าวแซลมอนค่ะ
ข้าวปลา ข้าวกับปลา
ห่อแล้ว เซมาเซ
มา เอาอีก เอาอีก อาโวคาโดอีกอันหนึ่ง
ฉันเอาวอเดอร์ละ
เอาเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาแล้วก็อาโวคาโดไปห่อ
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว แกต่อเลย
เอาข้าวหมด
ข้าวหมด ข้าวหมด เดี๋ยวรอข้าวแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้า
รอหุงแป๊บนึงนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ไอ้ปาง
อะไร
งานเข้าแล้วว่ะ
ลูกค้าคนตะกี้พี่จำได้อยู่นะ
แกจำได้ไหมที่หัวหน้าบอกอะว่า
ฉันจำได้
เราต้องทำเมนูเหมือนคนแรกอะ อะไร
อะโวคาโด2ธรรมดา1น้ำเปล่า1
แน่ใจนะ
อ่ะงั้น
แน่ใจ
อ่างั้นพี่เติมน้ำเปล่าให้เขาก่อน
อันนี้กฎคืนที่ 2 นะคะทุกคนก็คือเราจะต้อง
แซลมอน
เสิร์ฟ ถ้าสมมุติว่ามีคนมาซื้อของของเราเหมือนกันเนี่ย เราจะต้องเสิร์ฟให้เหมือนกับเมนูแรกที่เขามาสั่งไปนะคะ อาโวคาโด 2 ใช่ไหม?
แซลมอนอะโวคาโด 2น้ำเปล่า
ใช่
แล้วแกจำได้ไงอะ?
1 เชื่อฉันดิ ความจำฉันดีเป็นเลิศไอ้ซัมมาเซ่
<chuckles>
จำไหม
โดน
ดูแล้วจำมาใช่
แกไปคุยกับเขาดิเดี๋ยวเขาโกรธ ข้าวแซลมอนอาโวคาโดใช่ไหม
อะโวคาโด
ให้โดโซ
อาโวคาโดมา
โอจิจิสมา
เดี๋ยวพี่
โออิชิเดสกา
เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้แซลมอนธรรมดา
ข้าวแซลมอน อาโวคาโด 2 นะ
ใช่น้ำเปล่า 1
น้ำเปล่า 1 เสร็จแล้วนี่ มีอีกเหรอ?
นี่
น้ำเปล่าอะให้ยังน่าเห็นไหม
นี่ไงยิ้มแล้วยิ้มเลยยิ้มเลย
ยิ้มเลยยิ้มเลยเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ๆเฮ้ย ทำไมลูกค้ายิ้มอย่างเงี้ย
น่ารักเชียว
น่ากลัวมากอะ
ว้าย
ว้าย อะไรอะ
ยาว
โอ๊ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใคร
ไม่ แล้วตกใจทำไมอะเพื่อน
ไม่รู้
เพื่อนใครวะเนี่ย
เพื่อนใคร
ก็มันแปลก
เพื่อน
ก็มันแปลก
เออสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เพราะอะไร
คุณลูกค้าผอมจังเลยนะคะเนี่ย
อะโวคาโด
โทษทีครับ พอดีข้าวไม่ค่อยได้กินครับ อยากมากินเนี่ยซูชิอันเนี้ยแหละ ได้ข่าวว่าร้านดังเนี่ย
นี่ไง
ร้านเด็ดอะ อย่างแซ่บ
พูดเลยนะก็เพราะว่าสั่งน้ำเยอะแบบนี้ไง
เออ
เลยผอมอ่ะ
ใช่
อ๋อกินแต่น้ำไง
อืม ไอ้ปางฉันถามจริงเหอะ แกจำได้ไง เคล็ดลับการจำของแกคืออะไรอะ แกรู้ได้ว่าเขาจะมีแฝดเหรอ?
ฉันไม่รู้หรอก
เฮ้ยไฟดับ
ฉันแค่จำได้เฉยเฮ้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 ยเปิดเลยหมูหมูหมู portal คืออะไรประตูมั้ง
ทำไงอะทำไงอะ
ไม่รู้อะ
ไอ้ portal คืออะไรพี่กิต portal เปิดประตูหลังมั้ง
ไม่รู้อะ
ไปเปิดไฟไหม
เฮ้ย
ไปไหนแล้วอะ
อุ้ยไม่ต้องเปิดด้วยหมูมันเปิดเอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ
ฮะ
เราต้องมาหลบในห้องไอ้นี่ห้องเก็บวัตถุดิบ
อ๋อก็คือเราหลบถูกใช่ไหม?
ห้องสโตร์
เราทำถูกแล้ว แค่นั้นเอง
คือสโตร์สำเนียงอินเดียเหรอสโตร์
อุ้ย
ล็อต หวัดดีล็อต เฮ้ย พวกนาย
คืออะไรอะ
ทำไมมาอยู่ที่นี่กันน่ะ มาทำอะไรกันเนี่ย เรามาทำงานกะดึกอะ
ทำงาน
เราได้ตังค์ 5,000 ด้วยแหละ ใช่เหรอ ทำไมไม่ชวนอะ ฉันอยากทำบ้างอะ ไอ้ปางอะดิ ไอ้ปางมันบอกว่านายชอบอมเงินน่ะ
เอ
มันก็เลยไม่ชวนน่ะ คุยกันเองแล้วกันอย่างนั้นน่ะ
อไปเถอะ
อ้าวไปเลย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
<laughs> เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่นั่น
เฮ้ย Lot Conversion Lot Conversion
อันนั้นมันต้มเล้ง อันนี้ตัวจริง
อ๋อ โอเค
โดสอง ม่อนหนึ่ง
อาโวคาโด
แซลมอน
2 ม่อน 1 ไป ม่อน 1
โทษที
โด้ 2 โด้มาแล้ว อืม
มอนมายัง
แซลมอนหล่นพื้นแซลมอนหล่นพื้นโอเค
นี่ double double
ไม่ได้ๆเราจะ
ให้แบบ double
เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุเนี้ยวัตถุดิบเรามันมีราคาไอ้ปาง
อัลมอนด์หนึ่ง
ยังไม่ใส่อัลมอนด์นะ ห่อไว้ห่อไว้เออห่อสวยขึ้นนะ
อาริกาโต อาริกาโตโกไซมัส
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
หมูมาปะเนี่ยหมูมาปะเนี่ยเอาดีๆหมูหรือไฟ
ไม่มีหมูแต่ว่าหลังบ้านเราเปิดไฟอีกแล้วนะ
ไปงั้นแกไป
ไปๆๆๆ
อาริกาโตโกไซมัส
อุ้ย โอ้มาเป็น PNG เลย
อุ้ย ตั้งใจ
แก้ไฟก่อน
แก้เร็วๆหน่อยได้ไหม อุ้ยไฟเปิดละ
โอ
รีบเข้าร้านแล้วกลัว
้
ตกใจหมดเลย
มาเป็น PNG เลยอะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ เออ โอเค เมื่อกี้เราตาฝาดหรือเปล่าอะหรือมันคือเรื่องจริงอะ
ฉันบอกแล้วว่ามาสคอตร้านเราอ่ะมันเป็นแบบนี้
สงสัยเราท
แตงกวา 1 แซลมอนธรรมดา2
ำอาหารญี่ปุ่นเยอะเกินไป
Water
มาค่ะ
ฉันเสิร์ฟน้ำ
แตงกวาหนึ่งเหรอโอเค
อืม ปึ๊บห่อๆๆ แตงกวา1แล้วก็ม่อนธรรมดา 2
แก
มอนธรรมดาโอเคหนึ่ง
เอาเลยพี่กิต โอเคต้องเอาข้าวค่ะเอาข้าวมาต้มให้หน่อย
ได้เลย
มา
โอเคเรียบร้อยพอแล้วนะคะนี่ส่งมาแล้วค่ะคุณลูกค้าขอบคุณค่ะ อา
โอ้น่าจะปิดร้านแล้วล่ะฉันว่า
เอ๊ะ เสียงอะไรอะ อุ๊ยตกใจหมดอันนี้นะคะ
อุ้ย
ฉันเอง
เป็น รวม3อันเลยอาโวคาโดแล้วก็แตงกวา
รวมดาวเหรอโอเครวมดาวรวม
อ๋อรวมมิตรนะ
อืม
ดาว
รวมนะคะเขาเรียกว่ารวมยกร้านอันนี้ซูชิยกร้านก็คือรวมทุกอย่างที่ร้านมีนะคะคุณลูกค้าคิดยังไงคะถึงสั่งเมนูเนี้ยฉันชอบอะฉันอยากกินทุกอย่างเลยอะขอบคุณนะคะยังไงก็จ่ายตังค์มาด้วยแล้วกันอันละ500ค่ะเฮ้ยทำไมมันแพงจังอะพูดเล่นค่ะ50
โอ้โห
บาทเท่านั้นแหละ
แล้วเราก็ขายแพงแบบนี้อยู่แล้วนะ
โหโลเบลเลอร์50 บาท
อืม
เป็นร้านดังนะตามสยามเคยไหม
อีกอันหนึ่งค่ะ เคยค่ะร้านดังไม่ใช่แบบว่าชื่อดังเสียงดัง <chuckles>
เสียง
ให้โดนซอ
ทะเลาะกันอยู่ในร้านเนี่ยเสียงดัง
อืม
บึ้ง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะเลิกงานเนาะ
อะโวคาโดหมด
เหนื่อยจริง
โอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
คืนที่3
อุ้ยผ้าคืออะไรอ่ะ
โอ๊ย
คุมแล้วเหรอ
เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันแฮะ
อ๋อมีให้หลบด้วยคืออะไรอ่ะ
ฮะ เราต้องฟังหัวหน้ารอบนี้ช่วยกันฟังหน่อยดิม
หลับไงอะ
นไวมากเลยหัวหน้าพูดไวเกินอะ วันนี้ในสิ่งที่พวกเธอต้องทำเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์ไฟดับเกิดขึ้นในสิ่งที่เธอต้องทำเนี่ยเธอไม่ต้องเดินไปเปิดไฟแค่เธอจะต้อง
แย่
หลบอยู่ใต้โต๊ะเห็นผ้าห่มตรงนั้นไหมฉันเตรียมไว้ให้พวกเธอเรียบร้อยแล้วซ่อนตัวอยู่ในนั้นจนกว่าจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วเธอถึงค่อยออกมาโอเคหรือเปล่า
โอเค เขาบอกว่าให้เราฟัง
โอ้
โอเคหัวหน้า
เสียงว่ามีเสียงว่า It's safe now เราถึงออกมาได้หรือไฟเปิดอะนะ
ใช่เหรอแต่รอบเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะเพิ่มของโอ้โฮ
มีมาโยมีแครอทโอ้โห
มีอะไรบ้างครับ
เอางี้ รวมทุกอัน1ทำมาก่อนเลยรวมทุกอัน1แล้วก็เป็นอาโวคาโด
รวมทุกอันหนึ่ง
spicy mayo 1แล้วก็ข้าวแซลมอน1
แล้วก็เดี๋ยวหนูเสิร์ฟฮาตะก่อนฮาตะเป็นน้ำใหม่ของเรานะคะ
อา
รวมทุกอันหนึ่ง
ลามูเนะค่ะ
อุ๊ย รามูเนะฮาตะเหรอ เห็นแล้วหิวน้ำเลยอะอยากกินน่ะเสร็จหรือยังพี่กิตมาโยหรือยัง
อ่ะรวมหนึ่ง เรียบร้อยแล้วรวมหนึ่งเหลืออะไรต่อนะ
เรียบร้อยค่ะต่อไปนะคะอาโวคาโดแล้วก็ spicy mayo ค่ะ
ม่อนก่อนม่อนก่อนพี่เกดก็ได้เดี๋ยวขอม่อนก่อนอะ
อะโวคาโด อ้าวพี่ใส่
มา
ไอ้นี่ไปแล้วอะโวคาโดไปแล้ว
เอาทิ้งไปเลยอันนั้นน่ะ
ไว้นี่แหละไว้นี่แหละเผื่อเสิร์ฟเผื่อเสิร์ฟ
โอ้
โอเคเอามอนก่อนเอามอน
ม่อนหนึ่ง
เฮ้ย
ก่อนเอามอนก่อน
ม่อนหนึ่งก่อน
ทำเสียของดูดิเสียดายของเอามาให้ฟรีเลยมา
ไม่พี่โบขี้งกว่ะ
ไม่ได้หรอกนะพี่โม่อย่าขี้งก เออพี่โม่เป็นคนขี้งกมากทำไมต้องให้ฟรีด้วยอะ
จริง จริง
ก็ทำเสียแล้วอะก็เอามาให้เลยก็ได้นี่ อาริกาโต
อาริกาโต เฮ้ย
อุ๊ย
เอาจุ๊บเจงมา
จุบูดจุบูด
จุบุอีกแล้วเออคุยกับจุบุดิไอ้ปางว่าต้องการอะไรวันเนี้ย
ไอ้ซุเซ่ โอนจะไปนะ
สวัสดีไอ้ปางวันนี้เอาเป็นข้าวกับแซลมอน1แล้วกันแล้วก็เอาแครอท spicy mayo อีก1
อ๋อ โอเคเดส
แครอท spicy mayo นะ
ไม่ใช่
อืม
แครอท
รีบรีบเสิร์ฟเถอะ มาโยเหมือนอะไรนะ
เฮ้ยจุบุ
มาโยเหมือนขิงดองเลยอะ
เธอเห็นอะไรแปลกๆแถวนี้บ้างเปล่า ก็ไม่นะไม่เห็นเห็นอะไรแปลกๆเลยนี่มีแต่หน้าแกนั่นแหละแปลก
เฮ้ยพูดไม่ดีไปเลยครับ
อ๋อ
หน้าแกกับหน้าฉันก็คือเหมือนกัน
เฮ้ยรถ
Oh my god.
เร็ว พี่กิจเข้ามา
อะไรอะ เช็คทำไม
เอาไงเราจะดูไหม
Ignore Ignore ฉัน Ignore
เอาอิกโนก่อนเหรอ
ไม่เช็ค
ไม่เช็คเนาะ
ไม่รู้อะเราต้องเช็กไหมอะ
แล้วแต่
เช็กเหรอ หรือต้องเช็กอะไม่รู้อะ
ฮะ
เมื่อกี้มันมีเสียงใครก็ไม่รู้กรีดร้องเลยยังออกไปไม่ได้ใช่ไหมอะ
เอ้
ใช่
ยไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
เฮ้ยออกไปได้แล้ว
เฮ้ยไฟติดแล้วไฟติดแล้ว
แกเอาไปก่อนดิ เร็วลูกค้ามาแล้วแกไปดิ
ฉันออกแล้วออกแล้ว
อุ้ยตกใจตัวเองตกใจ
ออกแล้ว อุ๊ย อือพี่กิตทำหน้าอู้อีกแล้ว
<laughs> โอ้ยตกใจฉัน
เอาอะไรอะ
<chuckles>
เอาอะไร
แกจำหัวหน้าบอกไม่ได้เหรอไอ้ปางก่อนหน้านี้
ไม่ได้
อืม
หัวหน้าบอกว่าให้เราซ่อนตัวจนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยอะ
ฉันรู้
คือเขาไม่ได้บอกว่าเรามันจะมีเสียงคำว่าทุกอย่าง safe แต่มันจะเป็นเสียงแบบเสียงไฟเปิดมันเลยรู้สึกว่าแบบเออมันปลอดภัยแล้วถึงออกไปได้
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนพูดว่า safe อ่ะก็ตอบออกไม่ได้เหรอ
เออ ก็ไม่น่าออกได้มันอาจจะหลอกเราก็ได้ไหมอะ
เราจำไม่ได้ฉันจำไม่ได้ว่าต้องทำอะไรบ้างฉันขอโทษนะฉันขี้ลืมแล้วฉันก็จำไม่ได้ฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งสำเนียงญี่ปุ่นฉันยิ่งไม่ค่อยถนัด
เออ ไม่เป็นไร อาโวคาโดแตงกวา spicy mayo
โย
โอเคไม่มีแครอทนะ
เย่
ไม่มีแครอท
เอาห่อเลยปัง
ทำไมพี่กินไม่กินแครอทอะมันไม่อร่อยเหรอมันไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ
แต่มันมีแอลคาแคโนทีนนะ
บ่แซ่บค่ะ วิตามินเอสูงเหรอ
พี่ไม้มา
อุ้ย
ใครเขากดอะไรขนาดนั้นน่ะ เอาอาโวคาโด1ค่ะแล้วก็ข้าวแซลมอน1ทำมาก่อนอีกอันหนึ่งเยอะพี่ไม้กินเรื่องเยอะนั่นเนี่ยเป็นคนเรื่องเยอะตั้งแต่เมื่อไหร่ นั่นแหละก็กินแบบเนี้ยไม่ใช่ปกติพี่ไม้ไม่ได้คนเรื่องเยอะเพราะพี่ไม้กินไม่เลือก
ปกติพี่ไม้ไม่กินเผ็ดอย่างเดียว
อะไรนะอีกอันหนึ่งนะ
ใช่พี่ไม้ไม่กินเผ็ดอย่างเดียว
โอ้ทุกอย่างยกเว้น
อีกอันนึงใส่ทุกอย่างยกเว้นแครอท
แครอท
อะไรแครอทขายไม่ดีเลยเว้ย
เฮ้ยเหมือนตัวจริงเลยอะ ไม่เขาก็ไม่ได้อยากกินซูชิใส่แครอทเปล่าถ้ามันมีให้เลือกฉันก็ไม่เลือกนะซูชิใส่แครอทอาโวคาโดยังเข้าใจได้แตงกวานี่ใส่ได้แต่แครอทนี่มันแปลกๆอยู่นะ
หมดแซ่บสินะ อาไป
เอาเลยพี่ไม้ขอบคุณนะ เฮ้ย
มีลูกค้าอีกเปล่า
ฉันคิดว่าคืน
หมดยังวันนี้
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะ ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ย homeless homeless
ไม่รู้อะอุ๊ย
เฮ้ย
โอ้ยเราจะ
เราต้องให้ไหมอะ
ของกิน homeless ไหม
เอาไงอะ เราต้องให้ไหมอะเราลืมที่หัวหน้าบอกไปได้ยังไงอะ
เอาไป
อาเอาไปๆๆ
ก็ได้วะให้เลยเหรอ
ให้น้ำเปล่าได้ไหม ฮะ
ขอบคุณมากนะที่ให้ซูชิของฉันนะฉันอยากได้ไข่ข้าวกับแซลมอนแค่นั้นแหละ
เออก็ได้ก็ได้
โอเคอา
ลุงอย่าไปบอกใครนะนี่มันดึกแล้วมันก็ให้ได้อยู่น้ำตา
เออ หัวหน้าว่านะลุงขอซ่อนเลยได้
โอ้
อืม
ไหมเนี่ยฉันจำไม่ได้แล้วว่าหัวหน้าบอกว่าให้เอาให้หรือไม่ให้เอาให้นะ
อย่าไปบอกใครนะ เขาไม่ได้บอกไว้อะเราแค่ใจดีมั้ง
เหรอ เราใจดีอะ
ซ่อนเลยได้ไหม
ฉันซ่อนเลยได้ไหมอะ
ฉันซ่อนละ
อ้าว
ซ่อนแล้วเหมือนกัน
อุ๊ยตกใจ
อะไร
มาๆๆๆสล็อตมา
เฮ้ย
ตก
ติ๊ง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 
สวัสดีรถเอารถเอาโอโวคาโดกับแตงกวาน้ำขวดหนึ่ง
โอเคจ้าเสร็จแล้ว
ขอบใจนะทำไมพวกเธอดูหน้าซีดๆกันกลัวอะไรกันเปล่าเนี่ย
อย่างเดียวเหรอ
ไม่ได้กลัวอะไรอะกลัว <tsk> กลัวแค่บรรยากาศมันไม่ค่อยน่าอยู่อะแค่นั้นแหละเออ
กลัวโดนหักเงินเดือน โอ้เมื่อกี้แอบให้ซูชิ
เฮ้ยคิดมากน่ะไม่มีอะไรหรอก
อืม
เราจะไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
เมื่อไหร่จะหมดวะ
อุ๊ยๆๆๆ
ไปเร็ว ฮะ Put it on
แอบไหม
กดมันก่อนที่มันจะสายเกินไป
อะไรอะมันสายเกินไปแล้วอะ แกกด space bar ค้าง
เฮ้ยมีอะไรมามีอะไรมา
กด space bar ค้าง
อะไรปิดหน้าฉัน กดอยู่
เฮ้ยมีอะไรมา
อะไรอ่ะ
โอ้โฮคือแบบว่า คือแบบ หรี่ตามองก็ไม่ได้เหรอ
โอ้นั่นน่ะดิ
มันคือเห็นเป็นตัวอะไรอะ
มันเป็น
เป็นเท้า
ไม่ใช่มันเป็นผมมันเป็นผมหงีลงมา
ชุดกิโมโน ของพี่เป็นขาเห็นกิโมโนเฉยๆเองแค่เห็นกิโมโนเองก็ตายเลย
หรอหนูก็เห็นกิโมโนเหมือนกัน
ดีนะที่ฉันปิดตาทันน่ะเออเกือบไปแล้วไหมล่ะเราพวกเธออยู่ไหนกันน่ะ
พี่กิตเกิดดิพี่กิต หนูเนี่ยอยู่ข้างหลังพี่แจงเนี่ย
เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว ฮะ
ฉันไม่เห็นใครเลยอะ
ฉันต้องเห็นแค่แกคนเดียวกับพี่กิต
Oh my god
เนี่ยเห็นข้าวลอยไหมเห็น
เนี่ยเห็นซูชิลอยไหม
อ๋อเห็น
ข้าวลอยไหม
ฉันเห็นข้าวลอยหยุดเดี๋ยวนี้นะ เออแกเสิร์ฟสิ โอเค ฮะ
เอาอะไรอะ
คนเดิมเลยอันนี้เป็นแซลมอนแตงกวาแครอทแล้วก็ฮาตะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟฮาตะให้
คือ หนูไม่เจอพี่กิตอะแต่หนูเห็นพี่
แตงกวา
หัวใจจะวาย
กิตถือของ
โอเค
อ้าว
หนูห่อนะ
เรียบร้อย
หนูเสิร์ฟ
เอาเลย
อ้าวพี่
อ้าว
โยนไปแล้ว
เฮ้ย
อุ๊ย
ใครอะ
ข้าวแซลมอน2ค่ะแล้วก็แซลมอนแครอท1
โอเคจ้ะฉันเสิร์ฟน้ำ
ใครก็ไม่รู้ใส่ชุดซีบิงด้วยอะชุดสวยนะเนี่ยธรรมดาชุดกำลังฮิต10 Robux เอง จริงไม่มีไม่ได้หรอกเปล่าชุดอย่างเงี้ย
แซลมอนพี่กินแซลมอนห่อเลยห่อเลย
ข้าวแซลมอน 2ค่ะแล้วก็แซลมอนแครอท1ข้าวจะหมดหรือยังอุ๊ยข้าวจะหมด
เอาเลยนะ
ห่อเลยค่ะห่อแซลมอนเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปเอาข้าวมาเติมให้แล้วกันนะ มาค่ะเอาข้าวมาค่ะ นี่ใส่ไปแปะ
แล้วก็อะไรแครอทเหรอ
แครอทจ้ะ ห่อนะ
โอเค
มาค่ะคุณลูกค้า
อือ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์มาอีกแล้ว
เฮ้ยโทรศัพท์
หัวหน้าเหรอ
อืมจุ๊บแจงรับเลย
รับก็ได้อะ
Well, you're still alive.
ยังมีชีวิตอยู่เหรอพวกเธอน่ะ
ฮะ พูดอะไรแบบนี้
เออ
โอ้วันนี้จะเป็นงานที่ยากที่สุดเหรอยังไงอะ แต่เราก็ยังอยู่ที่นี่นะไม่ต้องมายินดีกับเราหรอก ฮะ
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 เฮ้ย
โอ้ไม่นะ
อะไรอะไรอย่า
อุ้ย อ้าว
อ๋อเราจบงานแล้วเขาบอกว่ามันเป็นงานที่ยากที่สุดเขาไม่ต้องการให้เราออกไปจากที่นี่
จบ
นั่นคืองานที่ยากที่สุดไง
อ๋อคือ
ก็คือฉันจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในร้านนี้แบบตลอดไปกับอีผีกิโมโนะญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วมันให้เราแค่200 เยน น่าโกรธไหม
ไหนบอกว่าให้5,000ไงพี่กิตแต่แล้วพี่กิตงุบงิบ
น่าโกรธไหม
โอ้ เอาก็ได้ข่าวว่า200 2 5,000ไงมันได้200 เยนเท่ากับกี่บาทเนี่ย40 บาท
มั่ว
โอ้มันให้เรา40 บาท
โอ้โฮ
โอ้แล้วแถม
200 เยน
โดนจับด้วย จะบ้าตาย
โอ้โฮ
สำหรับครั้งนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็สามารถทำงานกะดึกจบไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาทำงานกะดึกที่ร้านนี้เนี่ยอ่านกฎให้ดีนะทุกคนถึงแม้ว่ากฎเขาจะแบบมายาวและไปไวแต่ไม่เป็นไรนะคะพยายามอ่านแล้วก็จับใจความให้ได้แล้วกันแต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่ามาดูคลิปพวกเราเนี่ยก็คงจะรู้แล้วเนาะว่ามันจะต้องจัดการยังไงนะคะทุกคนเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะและถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe กับพวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่านกฎให้ดีๆนะทุกคน